สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะพี่น้องป้าแอมกำลังสะลึมสะลือมื้อนี้ หมู่ชวนมา อั่น หมู่ชวนไปตึกปลาตอนก่อนสิแจ้งเนาะพี่น้องเนาะ ป้าแอมตื่นขึ้นมาสะลึมสะลืออยู่กำลังนอนแสบๆ <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้ป้าแอมสิพาไปตึกปลาท่าใหม่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ไปท่าใหม่หมู่เขาเตรียมของไปให้แล้วเบิดแล้วค่ะมีแต่ไปแต่โตซื่อๆ ป้าแอมก็แต่ว่าหั้นป้าแอมสิเตรียมของไปอยู่ป้าแอมสิได้จะดุงใหม่ป้าแอมไปเฮ็ดก่อน ไปค่ะ ไปเตรียมกับป้าแอมป้าแอมสิพาไปเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งแล้วเราไปท่าใหม่กันค่ะพี่น้องมื้อนี้ เขาว่าวิวงามเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะจ้ะเนาะ
มาถึงแล้วพี่น้อง มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มืดมิดสนิทสหายอีหลีพี่น้อง ซะมามืดแท้ ป๊าดโธ่ ป้าแอมก็ย้านอยู่เดะ <laughs> อันนั้นคือแสงไฟจากฝั่งลาวเด้อพี่น้องเด้อ
ถืกอยู่บ่เนาะ
ย่างไปหาหมู่ก่อนเด้อพี่น้อง ป้าแอมย้าน <laughs> มาเทื่อแรกป้าแอมย้าน ย่างไปหาหมู่ก่อนจ้ะ บ่กล้านั่งผู้เดียวปานใด เดี๋ยวจักหน่อยสิกลับคืนมา
จักอยู่เสียโคมเพิ่นก็ได้
มันที่โค
คือบ่เยือง
เอาคนเห็นอยู่เนาะก็มันถึง
นาดาถือบ่
เจ้าก็ลงมาอยู่ได้ค่ะ
แม่นเฮาเห็นโคมเขาเจ้าลงมา หั่นน่ะปลายายน้อย โอ้คัก
มันจะโดงเนาะ
โอ้เพิ่นคือได้มองกันนั่งคักแท้วะ
มันสวยนี่สิได้ง่ายหมองนี่ก็
ฮะ
เจ้าของเจ้าบ้านไปมันปลาขะเนาะ
พี่น้องว่าแม่นหยังค่ะอันนี้ พี่น้องเห็นบ่แม่นหยังอันนี้พี่น้องว่า กุ้งแม่น้ำโขงค่ะ ตัวใหญ่ใหญ่หลายหลายพี่น้องเอ้ยน่ะ ป้าแอมงมอยู่มันบ่ได้ มันงมบ่ทันมัน หลายหลายมันมาตอมอยู่แถวหม้องป้าแอมอยู่นี่นี่ มันมาอยู่มันอยู่แถวหลืบหินหลืบอันนี้ตาแดงก่ำอยู่พี่น้องเอ้ย นะ
อืม มีแต่ตัวใหญ่ๆ อู้ แม่ไข่ บ่ได้ตึกดอกปลาป้าแอมมื้อนี้ ป้าแอมเบิ่งกุ้งก่อน สะออนพี่น้องพู้นนะ อันนี้คือก้อนหินที่มันอยู่ อยู่ตื้นๆเนาะ อยู่ลึกๆ ถ้าถ่ายพี่น้องก็สิบ่เห็น
ยกสะดุ้งให้เบิ่งก่อนพี่น้องบัดนี้ อืม อื้อหือ ปลาถึกพี่น้อง ปลาถึก เฮ็ดจั่งใดเอาบัดนี้ ป้าแอมคือมือบ่สะดวกแท้น้อบัดนี้ มึงแน่ อื้อหือ เดี๋ยวเดี๋ยวหาวิธีก่อนพี่น้องเอ้ย บ่สะดวกปานใดเด้บัดนี้ ย้านโทรศัพท์ตกน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เฮ็ดจั่งใดเอาจั่งใดพี่น้อง ขออนุญาตเอาปลาก่อนพี่น้อง สักแป๊บหนึ่งจ้า
เริ่มสว่างแล้วพี่น้อง ตะเว็นขึ้นแล้วเด้อจ้าบัดนี้ อากาศสดชื่นบริสุทธิ์ขนาดเลยพี่น้องเอ้ยพู้นนะ
เฮาก็สิเห็นวิถีชีวิตของคนลุ่มแม่น้ำโขงเนาะค่ะ เพิ่นออกมาหาอยากหากิน มาใส่มองหาปลานะคะ มาตึกสะดุ้งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ป้าแอมก็สิพาชมจ้ะ
ภาพงามๆวิวดีๆ ป้าแอมก็เลยอยากถ่ายมาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ บ่ได้เฮ็ดหยังล่ะมื้อนี้ป้าแอมชื่นชมธรรมชาติไป <laughs> ปลาก็นานๆยกเทื่อ ได้ยินบ่พี่น้องเสียงเครื่องกระจายเสียงจากฝั่งลาวพี่น้อง บางมื้อก็เปิดเพลงม่วนม่วนเขาเจ้าว่า บ้านเขาเจ้าก็อยู่ติดตะฝั่งคือทางนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ที่นี่คือมุกดาหาร อำเภอดอนตาลนะพี่น้อง สวยงามมากจ้า เดี๋ยวป้าแอมสิท่องคำขวัญจังหวัดมุกดาหารให้พี่ให้น้องฟังเด้อจ้ะ มาฟังนำกันจ้า หอแก้วสูงเสียดฟ้า ภูผาเทิบแก่งกะเบา แปดเผ่าชนพื้นเมือง ลือเลื่องมะขามหวาน กลองโบราณล้ำเลิศ ถิ่นกำเนิดลำผญา ตระการตาชายโขง เชื่อมโยงอินโดจีนค่ะ แม่น้ำโขงสถานที่แห่งตำนาน พี่น้อง มีตำนานมากมายเกิดขึ้นในแม่น้ำโขงแห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ มีตั้งตำนานลึกลับมากมาย มีตำนานดีๆมากมายเนาะพี่น้องเกิดขึ้นณที่แห่งนี้นะคะพี่น้อง เพลงที่ป้าแอมมาใส่ประกอบคลิปก็คือเพลงฟ้าเป็นพยานนะคะ บรรเลงโดยอาจารย์ธรรมรงค์ยางพฤกษ์เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเป็นอาจารย์คนหล่อที่มากความสามารถจ้า ได้เบิดทุกแนวเนาะดนตรีเพิ่นมีแต่เพลงม่วนๆจ้าของเพิ่นพี่น้อง ไปหาฟังเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ป้าแอมก็พาชมบรรยากาศวิถีชีวิตแบบบ้านนอกแบบอีสานเฮาเนาะพี่น้องเนาะ การหาอยากหากินตามลุ่มแม่น้ำโขงนะคะ วันนี้นะคะ นี่ทั้งหาปลาแบบใส่มองนะคะ พายเรือใส่มอง ยกสะดุ้งก็สุดสายขึ้นไปนี่พี่น้อง
ไปทางไหนคุณนายโอ้ได้หลายเติบเนาะ ได้หลายเติบได้ เออ เด้ของสันก็ดี พ่อไข่กว่าว่านนี่อยู่ เนาะด่ะงามงามได้ด่าถ่ายรูปไปนะงามงาม เอองามอหลีน่ะ สวยมากเลย เทิงๆนะมันเป็นเกาะได้หั่นเนาะเป็นดอนนั่นน่ะเนาะ มองนั่นนะมันเป็นดอนนั่นน่ะ สวยจริงๆเลย สะดุ้งข่อยก็ได้ ง่ายปังงางอยู่นี่ขึ้นไปรอข้างบนแล้วนะ เออ แมนฮะ เฮ้ยเฮ้ยเก็บเอาหลายๆนะเฮ้ย พักนั่นเขาเห็นด่างมันใหญ่นะฮะนะมันแก่แล้วมันเทาแล้วโอ้ เออ เฮาว่าสิเอาอยู่มันคือแก่แท้สะดอก เออ มองเฮาอยู่น่ะมึงยานี่น่ะน้อยด่างมึงใหญ่นึง หมู่เขาเจ้าก็ยังตึกปลาอยู่ทางลุ่มพู้นล่ะ ป้าแอมขึ้นมาก่อนมาหาถ่ายวิวให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> วิวมันสวยๆเนาะพี่น้องเนาะอยากให้พี่น้องได้ดูบรรยากาศ ริมโขงนี่คือข้างบนเด้อจ้ะ ข้างบนลาวไอ้มันเป็นทางย่างพี่น้องทางย่างยาวสุด แบบเป็นตาออกกำลังกายยามมื้อเช้าพี่น้องมาแล่นออกกำลังกายอากาศดีดี โอ้คันแม่นอยู่ไกลนี่สิมาทุกเช้าเลยนี่ นี่ สุดพู้นแหละพี่น้องไปยาวไปยาวไปจนสุดพู้นพี่น้อง สุดบ้านพู้น
เดี๋ยวป้าแอมสิพาย่างไปเบิ่งกระสังปลาพี่น้อง ไกลเติบเด้ค่ะย่างไปนี่เห็นเหลียวเห็นส่ำนั้นก็ไกลเติบอยู่เด้อ <laughs> โอ้ยงามเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศดีดีลมพัดเย็นเย็นพี่น้องเอ้ยยามมื้อเช้า เป็นตาสุขภาพดีเด้อพี่น้องอยู่แถวนี้นะ มันมันได้ ฟีลเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มันได้ฟีลลิ่งมากเลย บรรยายไม่ถูกพี่น้องมองอย่างนี้แล้วมันมันก็บรรยายไม่ถูกเนาะต้องสัมผัสเองเนาะจ้ะเนาะ โอ้ว่าจะพาลงไปดูกระสังปลาสักหน่อย แต่ไม่มีใครเลยพี่น้อง เข้าเจ้าขึ้นเบิดแล้ว ไม่เห็นคนเลยในกระสัง อ่าบ่มีไผเลยพี่น้องเข้าเจ้าขึ้นแล้วเข้าเจ้าเกลือปลาแล้วเข้าเจ้าขึ้นแต่เช้าแล้ว ไม่มีเจ้าของเลย เดี๋ยวป้าแอมก็จะเดินกลับทางเดิมแล้วพี่น้องไม่มีใคร
มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชมป้าแอมเด้อจ้า เริ่มสายแล้วพี่น้องแดดเริ่มขึ้นแล้ว ป้าแอมก็จะพากลับบ้านแล้วค่ะ
วันนี้ได้เยอะนะจ๊ะ นี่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  ได้เยอะนะจ๊ะ
นะจ๊ะ
โอ้โห ข้าวเดียวได้นี่ข้าวเดียวได้นี่
กดไลค์กด Subscribe ให้ป้าแอมในเด้อจ้า
โอ้ยบ่มาแล้วทาหมูพุ่นแหละเนาะ
ปลาก็ย่อมจุ่มปัดมือเลยขโมยได้มันถึงมันถึงเก่า